รถเราก็เปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีสิ่งดี
หรือว่าตัวอันใส่เอาอัน ใส่เอาผ้าไม่ยันบ่ตายน่ะ
เลย
ตอนนี้อ่ะคิดให้เจอ
นอนแถวนอนเมื่อคืนนี้บนนี้พี่น้องเอ้ยต้องได้ย้ายขึ้นมานอนเทิงนี้เลย โอ้โหพี่น้องบรรยากาศเย็นเด้พี่น้องเอ้ยตอนเช้านี้บรรยากาศหนาวเด้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นก็เป็นเวลา สามโมงสี่สิบสองนาทีนะพี่น้องเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราถ้าถ้าว่ามันแห้งกว่านี้ก็อาจสิได้ ย้ายบ่อนเนาะพี่น้องนะก็ต้องย้ายบ่อนออกไปเพราะว่าเราอยู่บนเกาะพี่น้องเอ้ยเราอยู่เกาะยานสิใหญ่หลายแล้วนั้นน้ำมันขึ้นหลายแล้วสิข้ามมันทางที่เราข้ามมามันบ่ได้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางนอกก็ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ติดเราก็เปียกมาแล้วพี่น้อง เราท้าจักหน่อยคันถ้าไม่แห้งกว่านี้เราต้องได้เอาผ้าคลุมของเราออกไปคลุมนะพี่น้องเนาะ โอ้โห อย่างอีกสองชั่วโมงปลายพี่น้องเอ้ยค่อยแจ้ง สองชั่วโมงปลายสามชั่วโมงค่อยแจ้งเด้อพี่น้องเอ้ย คนใหญ่ไปใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราท้าเบิ่งว่าต้องได้ย้ายบ่อนออกไปหรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย ทางนอกก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ โอ้โหอัดติดหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่บ่อนเรานอนเนาะพี่น้องเนาะมันเปียกหมดเลยเป็นหนองเลยพี่น้องเอ้ย นี่เลย โอ้โห ทางนอกก็ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนยังบ่ทันเซาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ตกได้สองชั่วโมงปลายแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้กำลังรับกระคักเลย
โอ้โหพี่น้องสรุปแล้วเรานอนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆสิแจ้งเลยเพราะว่าห้าโมงสิบสามนาทีกันแล้วพี่น้องเอ้ย บ่นี้เป็นน้ำมาเลยน้ำเข้ามาบ่นี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนเรานอนมันจะเป็น อ่าคุ้มนิดนึงพี่น้องเอ้ยเป็นคุ้มนิดนึง มันก็เลยเปียกมาเลย เดี๋ยวจะได้เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของเราออกไปวันนี้นะพี่น้องนะ เพราะว่าวันที่เรานอนอยู่นี่ก็เป็นเกาะพี่น้องเลยทางที่เขามาเข้ามาเมื่อคืนนี้น้ำมันก็ ขึ้นนะพี่น้องเราก็บ่ฮู้ว่าเป็นแบบนั้น ตอนเรามาน้ำบ่ขึ้นแต่ว่าตอนเรา อาสิกลับไปสว่าน้ำขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าตอนเช้านี้รถเราสิข้ามได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยอีกอย่างฝนมันก็ตกนำเดี๋ยว รอท่าไปเบิ่งกันว่าเป็นแบบใดนะพี่น้องนะ ทีนี้นั่นฮะกายเข้ามาในเต็นท์แล้วนะพี่น้องนะ หลังจากที่ว่าย้ายเต็นท์พี่น้องเอ้ยบอนที่เราอยู่เมื่อกี้นั้นมันเป็น ลุ่มในนิดนึงพี่น้องเอ้ยน้ำมันเต็มมาเลย ก็เลยย้ายมาบนนี้พี่น้องเอ้ยย้ายเข้ามาบนสูงนี้ ก็นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเพิ่นเปียงหมดเลยอีหยังอ่ะ มัน ฝนยังลงเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย น้ำที่เอาข้ามมาน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องตอนเช้านี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใด เดี๋ยวรอถ้ามันแจ้งแล้วค่อยแก้ไขใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นก็ อ่าห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยรอถ้าอีกสามสิบนาทีก็แจ้งกันแล้ว รอถ้าอีกสามสิบนาทีก่อนมาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ฝนยังบ่ทันเซาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหบรรยากาศทางนอกก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เริ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องทางที่เอาข้ามมาก็เป็นห้วยใหญ่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะลองข้ามเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ครับเบิ่งเห็นแล้วน้ำมันใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวเป็นเดือนนั้นก็รอท้าเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เป็นครับเปียกนั่ง นั่งเอาพี่น้องเอ้ยนั่งยองๆเปียกเป็นน้ำมันเลย บรรยากาศทางนอกก็ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องรอท้ายจังมาก็สามารถน้องไปได้เลยเด้อ โอเคพี่น้องหลังจากที่ว่านั่งหลบฝนมาได้เป็นเวลาโดนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเวลาเกือบเกือบชั่วโมงเลยมันก็แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็เริ่มเซาได้แล้วก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปโตจะพาพี่น้องออกไปก่อน โอ้โห สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นั่นก็แจ้งแล้ว เดี๋ยวนี้นั่นก็แจ้งแล้วอ่าประชาชนทางบ้านเขาเจ้าก็กำลังออกไป หาปูหาปลายามมองยามเบ็ดนะพี่น้องนะ โอ้เหงื่อไหลขนาดเลย
เขาทำ เขาคิดว่าแบบว่า เขาคิดว่าฝนสิบ่ตกนะบ่ตก
โดย
ถ้าเราคิดว่าฝนมันสิตกขนาด เขาเลือกนอนบ่อนอันที่เขากางเต็นท์อยู่นี่บ่เปียก
บ่เปียกนอนได้อยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น สาเหตุที่มันเปียกนี่มันเปียกย้อนอ่ะบ่อนนี้มันลุบ
แม่น
เนาะ
แม่น
บ่อนนี้มันลุบมันก็เลยอ่ะน้ำเข้า เขาเราเลือกกางเต็นท์นอนอยู่นี่แล้วก็เอาผ้าคลุมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดึงจ้อง เสือกจ้องส้นจ้องอย่างไว้แล้วก็
บ่มันติดอะเนาะ
อือ
ได้
ย้อนความประมาทของเฮานะ เฮาคิดว่าฝนมันสิบ่ตกมันก็เลย
โอ้โห เดี๋ยว
ไปตามที่เฮาคิด
เดี๋ยวว่าโตจะพาพี่น้องไปเบิ่งทางที่เราจะข้ามก่อนพี่น้องเลย โอ้โหพี่น้องสิข้ามได้อยู่บ่เนาะ วันนี้เนาะพี่น้องตอนที่ว่าโตบอกพี่น้องว่าบ่ฮู้สิข้ามได้หรือบ่ก็ไปวันนี้นี่เลย โอ้พี่น้องบ่ย้านจะน้อยข้ามบ่ได้ก็สิข้ามวันนี้เอาพี่น้องไงข้ามไปทางบนนี้เอา หรือว่าคันมันบ่เลิกแล้วก็ข้ามวันนี้เลย ได้อยู่พี่น้องข้ามได้อยู่ โอ้โห น้ำตอนเช้าน้ำอุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ข้ามได้อยู่ ตอนที่มาบ่มีน้ำเด้พี่น้องเอ้ย บนที่ว่าโตยืนนี้บ่มีน้ำเลย เป็นบ่อนแห้งนะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเฮามาน้ำลงพี่น้องเอ้ยตอนเช้ามาน้ำขึ้น บ่โตก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่โตก็หามาเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของเราขึ้นไปบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปบ้านเขาเจ้าไปหาบ่อนพักบ่อนเซาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหาบ่อนพักบ่อนเซาไม้แล้วก็ได้ดังไฟต้มข้าวกินก่อนพี่น้องเพราะว่า ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเนาะก็หาข้าวเที่ยงไปไก่ก็ยังคันอยู่พี่น้องเอ้ย รถเราก็เปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีสิ่งดี
หรือว่าตัวอันใส่เอาอัน ใส่เอาผ้าไม่ยันรถไอ้น่ะ
เลย
ตอนนี้โอเคให้โอเคมัน
วันที่เรานอนเมื่อคืนนี้บนนี้พี่น้องเอ้ยต้องได้ย้ายขึ้นมานอนถึงนี้เลย โอ้โหพี่น้องบรรยากาศเย็นเด้พี่น้องเอ้ยตอนเช้านี้บรรยากาศหนาวเด้ เขาเจ้ากำลังเอาปลานะพี่น้องนะเอาปลา ทางนั้นก็จะปิดโมงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฟ้าครึ้มเลย เราก็ต้องรอท่าเบิ่ง อ่าสถานการณ์ไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเราไปได้ฝนบ่ตกหลายเราก็จะไปห้วยโคหลวงพี่น้องเอ้ย
นอนเมื่อคืน
ถ้าตกหลายบ่รอดเราก็จะได้อ่าเดินทางกลับคืนนะพี่น้องเนาะ
นอนบ่ได้ ตื่น
เดินทางกลับคืน
ตื่นสองเลย ตื่นก็คือสองแล้วนอนบ่ได้เลยเพราะว่ามันเย็นนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ
น้ำอุ่นนะพี่น้องน้ำตอนเช้าน้ำมันจะอุ่นได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าขึ้นมาผิวน้ำนี่มันจะหนาวเย็นแต่ว่าลงไปน้ำมันจะอุ่น ไฟก็อาจจะก่อบ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ยฟืนยังมันเปียกหมดแล้วเดี๋ยวจะไปซอกอยู่กับเอ่อตุบก็เจ้ากระท่อมก็เจ้านะพี่น้อง อดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยหิวส่ำใดก็ต้องอดไว้ก่อน
อ้าว บอกไม่ได้นะขนาดนี้เป็นไง เสร็จบอก
โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นเฮาก็เมียนอ่าเมียนเครื่องเมียนของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เต็นท์ของเฮาก็เมียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิเตรียมจะเดินทาง ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเตรียมเดินทางไปออกจากวันนี้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าจะค้ำได้นำตอนนั้นหรือบ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็เราท้าติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยจะขึ้นไปในในหมู่บ้านเขาเจ้า หาซื้อปลาก่อนแล้วก็จะไปต่อทางนั้นเลยเนาะพี่น้องไปต่อที่ทางบ้านห้วยขลวงไปเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็รอท้าติดตามให้กำลังใจเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ